ข้ามไปเอกเลยเอกมาไง
เอกนี่ก็คือพอเขา จะเปิดหลักสูตรปริญญาโทก็ต้องเอาบุคลากรปริญญา
ต้องเอาเหนือกว่าโทมาสอนโท
ใช่ครับ
ต้องมีด็อกเตอร์มาสอนโท
ใช่ครับ
ทำไงดีครับ
ก็ใน ในภาควิชามีผมอายุน้อยสุด
อ่า
นะโอเคครับผมไปเรียนเองเดี๋ยวอย่างผมยังมีกำลังเรียน
เขาจะให้ทุนอีก
ครับให้ทุนเรารู้สึกแล้วว่าเออคืออย่างน้อยเราไม่ต้องดิ้นรนหาทุนแล้วนะฮะเขามีทุนให้คือแค่เราดิ้นรนที่จะ
คราวนี้ทุนญี่ปุ่นเลยฮะ
ครับ professor ผมจบญี่ปุ่นมาเลยแนะนำให้นะครับหลักสูตรจริงๆสามปีครับแต่ผมเรียนสามปีแปดเดือน
ครับ เรียนด้วยภาษา
ญี่ปุ่นครับ
โอ้โหคุณก็ต้องไปเริ่มภาษาเรียนภาษาญี่ปุ่นมาอีก
ใช่ครับที่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็เขาก็ยังเห็นภาษาเรายังไม่ได้นะไม่ได้เลยนะฮะก็คือเขาก็เลยยังไม่ให้เข้าก่อน professor ผมยังไม่ให้เข้า
คุณถึงต้องอยู่นานกว่าปกติหน่อยนึงอ๋อ
ครับเขาก็ให้เป็น research student เป็นนักวิจัยใน lab ทำเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะจะคือผมโชคดีว่าเราไปเรียนต่อในสาขาที่เราถนัดในเรื่องงานเราเข้าใจอยู่แล้วแต่เรื่องการสื่อสารยังไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็เลยเขาให้เตรียมปุ๊บในระหว่างเนี่ยผมก็เรียนภาษาด้วยตัวเองหลักการเรียนรู้ผมภาษานะครับ
อ่า หลักการคือ
ฟังพูดอ่านเขียน เรียงลำดับตามนี้นะ
ตอนนี้คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้
ก็พอสื่อสารได้ครับ
คุยกับคนญี่ปุ่นได้
ได้ครับ
เขียนภาษาญี่ปุ่นได้
ได้ครับ
วันรับปริญญาเอกวางแผนให้แม่ไปญี่ปุ่น
ผมวางแผนเลยครับตั้งแต่ผมไปเหยียบญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยผมเห็นอะไรหลายๆอย่างมัน มันต่างกับที่เมืองไทยเยอะนะผมอยากให้แม่ผมเห็นบ้าง ผมอยากให้แม่เห็นความสำเร็จผมทำให้ผมตั้งเป้าเรียนอย่างเดียวผมไม่ทำงานอะไรเลยนะครับเพราะว่าทุนเขาให้ cover หมดแล้ว
เขาให้อ่า
ครับ ก็เลยบอกว่าถ้าเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ยผมจะต้องพาแม่มางานรับปริญญาผมให้ได้ นะนั้นเงินทุนที่ผมได้มาผมจะเจียด เจียดเก็บเอาไว้
อืม
นะแล้วช่วงที่สามปีแปดเดือน
เก็บเป็นค่าตั๋วให้แม่
ค่าตั๋วให้แม่
โอ้โห
สามปีแปดเดือนผมไม่ได้ทุนเพิ่มนะฮะไอ้แปดเดือนที่ผมอยู่เกินนั้นผมก็เอาทุนสามปีนั่นแหละ
เก็บมาใช้อีก
มาใช้ในในแปดเดือนนั้นด้วย
แล้วยังเก็บเป็นค่าตั๋วเครื่องบินอีก
เก็บค่าตั๋วเครื่องบินให้แม่
อือหือ
ครับ แล้วก็แม่เป็นผู้หญิงแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วยนะตอนนั้นก็เลยให้น้องสาวมาช่วยดูแล
ครับ
ครับก็รับผิดชอบน้องสาวด้วยอีกคนหนึ่ง
ค่าตั๋วสองคน
ค่าตั๋วสองคนแล้วไหนๆมาแล้วพาเที่ยวให้เต็มที่เลยครับ
ไปญี่ปุ่น
หนาว
สนุกไหมแม่
หนาว
หนาว
ครับ
หนาวอยู่วะเนี่ย
นะ ไปช่วงปลายปลายหนาวเข้าพอดีครับช่วงเดือนมีนาครับช่วงต้นซากุระครับก็ไป
ครับก็ได้เห็นซากุระบานเนาะ
ครับ
ใช่
ครับ
สวยเนาะ
แต่กว่าจะเห็นโอ้โหสวยไปยืนในที่หน้าวังโชกุนนะนะ
ฮะ
หนาว
แต่ก็คุ้มค่า
ครับ
คุ้มค่าค่ะฝนตก
ฮะ
แล้ว
ด้วย
วันรับปริญญาผมก็
หนาวนะ
นะครับที่ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีตัวแทนรับปริญญาเอกเนี่ยขึ้นไปรับพระราชทานรับปริญญาบัตรนะฮะแล้วผมก็เป็นตัวแทนแถวหน้าไปไปรับนะนี่พอเดินออกมาจากหอประชุมเนี่ย
ครับ
พอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยผมเห็นแม่ผมยืนอยู่หน้าหน้าประตูครับ ความรู้สึกแรกที่ผมอยากทำเลยคือผมอยากเข้าไปกราบเท้าแม่มากว่าที่ผมมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย นะถ้าไม่มีแม่วันนั้นเนี่ย
อืม
ที่คอยเคี่ยวเข็นเรานะครับลำบากให้เรามาขนาดนี้เนี่ย นะ ผมคงมาไม่ถึงวันนี้ได้
อืม
แล้ว พอเห็นแม่ปุ๊บผมก็ลงกราบคนญี่ปุ่นงงหมดเลยครับ
ดูไปเลย
คือเขาตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแม่ผมก็ร้องไห้ร้องด้วยความซาบซึ้งนะครับก็คือ
ครับ
ก็
เป็นน้ำตาของความดีใจ
ใช่ค่ะ
ที่รอมาหลายปีเหลือเกิน
<laughs> ถูกหลอกแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาอีกนิดพอจบอีกหน่อยนะแม่นะอีกหน่อยนะ
แสดงว่าคำพูดของคุณแม่เมื่อสามเกือบยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนเขาเป็นเด็กน้อยเนี่ย เป็นคำพูดที่ถูกต้อง เวลาจะพิสูจน์เองว่า คนอื่นมองเป็นอย่างไรแต่เราอยากจะทำให้ตัวเราเป็นอย่างไร
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
เราเลือกได้เ
เลือกได้
ครับ
สมอ
ครับ
เสมอ
แม้ว่าเราจะเก็บขยะขาย
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้นทุนคือติดลบ
ครับ
เราก็เปลี่ยนได้
ครับ
ได้ค่ะ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้
เนี่ยฉันสอนเขาประจำอะ คำนี้อะที่เขาจำใช่ใช่
คำนี้ แล้วดอกเตอร์กุลชาติก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกอยากจะเป็นอะไรก็ได้
ครับ
เป็นด็อกเตอร์ได้
ครับ
ด้วยขยะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่หัวใจยังเต้น ร้อนหรือเย็นต้องผ่าน ผ่านเส้นทางที่ร้าวราน ผ่านแดดลมฝนหมุนเวียนวุ่นวาย หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไป
อย่างหนึ่งที่เราจะนะแยกความแตกต่างน็อตสกรูแหวนที่เรามาประกอบสุดท้ายนั่นเองนะขอบเขตของรูปมีตรงไหนบ้างครับอาจจะเห็นว่าเป็นภาพ
อย่าง
ฉายของชิ้นงานที่นะดูจากมุมมองนะฮะโดยที่ไม่ได้ตัดชิ้นงานนะฮะแต่เราจะไม่เห็นรายละเอียดแล้วเท้าไงมือว่างปุ๊บเราเหยียบเข้าไปปุ๊บพี่ก็ดูคอยเช็คด้วยนะแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยให้บอกแจ้ง stop ดันดันมาเลยดันทิ้งมาเลยใช่ ครับ นั่นคือต่อเนื่องมาเลยดันต่อเนื่องมาเลยโอเคนี่แหละ
ผมว่าคุณคงจะโดนถามบ่อยๆนะว่าสุดท้ายประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งลำบากทั้งดีทั้งร้ายคุณได้แง่คิดที่ลึกลับอะไรถึงทำให้ชีวิตกลายเป็นอย่างนี้ได้
มีคนถามผมเยอะครับว่า คุณลำบากมาขนาดนี้คุณได้อะไรบ้าง
อืม
อะไรมันสอนคุณ ผมบอก ผมก็พยายามคิดหาคำตอบให้กับตัวเองเหมือนกันนะว่า มันมี ความแตกต่างตรงไหนที่ผมสำเร็จมาถึงตรงนี้ได้ที่ต่างจากคนอื่น
มีคำตอบอะไรที่จะต่างจากคนอื่นไหม
ผม ครับนั่นแหละผมก็ยังหาไม่เจอ ผมมองว่ามันก็คือคำพูดที่ทุกคนเคยได้ยินกันมาตลอดนะครับว่าความลำบากสอนให้คุณอดทน
อืม
ความลำบากสอนให้คุณเกิดความพยายามความลำบากสอนให้คุณ มีเป้าหมายในชีวิต
อืม
นะถ้าคุณไม่ลำบากคุณก็ไม่เจอสิ่งนั้น นะครับ นั้นผมมองว่าไอ้สิ่งที่เขาสอนมาตลอดเนี่ย
มันจริงแต่เราฟังแล้วก็ผ่านไป
มันจริงอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมถือว่าผมโชคดีที่เกิดมาจนฮะความจนเนี่ย มันไม่ได้สร้างโอกาสให้กับกับกับเรานะฮะผมขาดโอกาสจากคนอื่นที่เขา ผมเห็นบางคนเนี่ยพ่อแม่มีเงินนะครับส่งลูกไปเรียนใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมากอยากไปเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตัวผมเองเนี่ย ไม่มีโอกาสตรงนั้น นะถ้าผมรอโอกาสว่ามีเงินเมื่อไหร่ค่อยไปเรียนนะบอกว่าแม่มีเงินก่อนนะแล้วค่อยไปเรียนนี้นะเหมือนที่เขาอ้างกันว่าไม่มีเงินเรียน
ไม่มีเงินก่อนค่อย
เออผมมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็คงไม่มาถึงตรงนี้ผมมองว่า เราต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะ อย่ารอโอกาสว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่แล้วคุณค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยอย่างงู้นเดี๋ยวค่อยอย่างนี้
ครับทำตัวเองให้พร้อมอยากได้อะไรก็ทำตรงนั้น
ทำขึ้นมาเองกับมือ
ทำขึ้นมาเองกับมือแล้วมันจะมีความภาคภูมิใจมากกว่า
ผมบอกแล้วว่าวันนี้ในรายการเจาะใจเนื้อหาเป็นเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย แล้วเนื้อหานี้กำลังจะตอบให้เรารู้ว่าคำพูดที่เราได้ยินมานานแล้วแล้วเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เป็นคำพูดที่จริง เกิดเป็นอะไรเลือกไม่ได้แต่อยากเป็นอะไรเลือกได้ ขอบคุณด็อกเตอร์ครับขอบคุณคุณแม่ครับขอให้มีความสุขมากๆผมไม่ต้องอวยพรผมว่าคงมีความสุขมากๆนะครับกับความสำเร็จนะครับขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายล้านคนที่กำลังจะเปลี่ยนตัวเองดีกว่าเดิมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันในวันนี้เรายังมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกับช่วงเจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ ห้าสิบ ปีเชฟรอนประเทศไทย
เจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ ห้าสิบ ปีเชฟรอนประเทศไทย
เรื่องของจิตอาสานี้นะครับเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งมากของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดจึงไม่แปลกเลยแหละครับที่เราจะเห็นพี่ๆเชฟรอนนั้นมักจะรวมตัวกันทำเรื่องดีๆอยู่เสมอนะครับ
วันนี้อย่าลืมเรื่อง safety นะจ๊ะเรามีเด็กเล็กด้วยทำงานเพื่อสังคมอย่าลืมความปลอดภัยของตัวเองด้วย
คุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่ที่ผมกำลังยืนอยู่ณขณะนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของบ้านเนินตองตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้านะครับหรือว่าชลบุรีนั่นเองแหละฮะเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่จะมาร่วมพลิกผืนป่านี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งผมพร้อมแล้วไม่รู้ว่าพลังคนจากบริษัทเชฟรอนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังครับ พร้อมงั้นเราเราไปลุยกันเลยครับเย้
ปัจจุบันนะคะสภาพป่าไม้ของเราเนี่ยลดลงเป็นจำนวนมากแต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะคะประชาชนหรือภาคเอกชนทุกท่านที่จะปลูกป่ากับกรมป่าไม้นะคะท่านเพียงแต่แจ้งความจำนงมาที่กรมป่าไม้ทางกรมเนี่ยจะเตรียมพื้นที่พร้อมกับกล้าไม้เราจะมีพื้นที่ปลูกซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติที่เสื่อมโทรมนะคะเมื่อท่านมาจัดกิจกรรมปลูกป่ากับเราแล้วเราจะมาให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปดูแลให้อย่างน้อยสิบปีเพื่อให้เพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศให้ได้มากขึ้น
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นดูเหมือนจะสนุกสนานอย่างนี้แต่จริงๆแล้วต้องบอกครับว่าเหนื่อยมากๆนะครับกว่าจะปลูกต้นไม้ได้แต่ละต้นและยังต้องใช้ระยะเวลาอีกนานกว่าจะกลายเป็นป่าจริงๆเพราะฉะนั้นผืนป่าใดที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่เราก็ควรจะช่วยกันรักษาไว้ไม่ให้ถูกทำลายนะครับจึงง่ายกว่าการปลูกป่าทดแทนเป็นไหนๆเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลแล้วนะครับ คุณจิตติมารุจิรัตน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณจิตติมาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังสักนิดหนึ่งสิครับว่าทำไมเชฟรอนถึงใส่ใจในเรื่องของการทำกิจกรรมที่เป็นจิตอาสาแบบนี้ครับ
เอ่อมันเป็นนโยบายของบริษัทนะคะทางด้านอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม
เหมือนกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเราก็รวมพลังกันไม่ใช่เฉพาะพนักงานนะคะมีครอบครัวมาด้วยช่วยทำให้ธรรมชาติดีขึ้นเรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยอย่างมากในเรื่องของป้องกันโลกร้อนซึ่งเป็น
ครับ ครับ
issue อยู่ในปัจจุบันการที่เราทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าช่วยอนุรักษ์นะคะเรามองว่าเราทำให้เกิดการกระจายรายได้ในพื้นที่เรามาทำให้พี่น้องแถวๆนี้เนี่ยเขามีรายได้มีงานทำ
ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่บริษัทจะครบรอบ ห้าสิบ ปี เรามีแผนว่าจะปลูกป่ากันทั้งหมดในปีนี้เนี่ย ห้าหมื่น ต้น
ครับ
พื้นที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ
ครับ
รวมทั้งที่นี่ด้วยนะคะ
โหมันใหญ่มากนะฮะ
ก็เป็นเป้าหมายที่เราต้องพยายาม พนักงานเราก็มีพลังพอที่จะทำค่ะ
แล้วตอนนี้เราปลูกไปได้ทั้งหมดกี่ต้นแล้วครับ
เราปลูกป่าบกไปแล้วทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่น ต้นค่ะ
หนึ่งหมื่นต้น
ค่ะ ชายเลนก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ต้นค่ะค่ะ
ขาดอีก สามหมื่นห้าพัน ต้น
ค่ะ
มีเป้าหมายไหมครับหรือว่าจะให้เสร็จในเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เราจะมีกิจกรรมใหญ่ในเดือนกันยาค่ะเพราะว่าเป็นเดือนที่เชฟรอนครบ
ครับ
ห้าสิบ ปีนะคะ
ครับ
ในวันนั้นเราจะมาปลูกกันอีก หนึ่งหมื่น ต้นนะคะก็ในพื้นที่
ครับ
ห้าสิบ ไร่
ก็ขอให้ ห้าหมื่นต้นนี้สำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เกิดแรงบันดาลใจว่าพลังของคุณนั้นก็สามารถสร้างสรรค์โลกได้ง่ายๆสามารถมาเป็นพลังส่วนร่วมในการปลูกป่าเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองนะครับโดยติดต่อไปโดยตรงที่กรมป่าไม้ได้เลยล่ะครับ
เจาะใจสนับสนุนพลังคนสร้างสรรค์โลกกับ ห้าสิบ ปีเชฟรอนประเทศไทย
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพฤหัสหน้าเรายังคงมีเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมในรายการเจาะใจครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
แค่นี้ที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างรู้ตัว